iOS 26 เวอร์ชัน Developer Beta 6 มาแล้วนะครับสำหรับในเวอร์ชันนี้ฮะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง เดี๋ยวมาสรุปกันให้ในคลิปนี้เลยครับ การอัปเดตของ iOS 26 ครั้งนี้นะฮะมาพร้อมกับหมายเลข build นะครับที่ใกล้เข้าสู่ตัวเต็มมากขึ้นแล้วฮะซึ่งก็อีกเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับที่ผู้ใช้งานนะฮะจะได้อัปเดตตัว iOS 26 ตัวเต็มนะครับที่จะมาพร้อมกับ iPhone รุ่นใหม่ในปี 2025 นี้ฮะและใน beta นี้ครับมีการเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขอะไรบ้างมาดูกันได้เลยครับมาดูกับการอัปเดตแรกนะครับนั่นก็คือการเพิ่มเสียงเรียกเข้าใหม่มาถึง 7 เสียงด้วยกันครับโดยแต่ละเสียงนะฮะก็จะมีตามนี้เลยครับ ในหน้าจอล็อกนะฮะได้มีการปรับปรุงในส่วนของตัวนาฬิกาตัวเลขครับที่มีการปรับการแสดงผลนะฮะให้เป็นกระจกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมฮะจากที่เวอร์ชันทดสอบก่อนหน้านี้นะครับจะมีความขุ่นหรือว่าความฝ้ามากกว่านั่นเองฮะในการเปิดปิดแอปเองนะฮะมีการปรับปรุงการแสดงผลให้รู้สึกว่าเร็วขึ้นครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อยฮะซึ่งถ้าเกิดสังเกตนะครับก็อาจจะสังเกตยากสักนิดนึงครับโดยแอนิเมชันนี้นะฮะจะให้ความรู้สึกที่คล้ายกับบน iPad OS 26 เลยครับดูเหมือนว่า Liquid Glass นะฮะจะยังไม่จบในเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของการแสดงผลครับเพราะว่าใน Beta 6 นะฮะได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามาอีกครับโดยมีตัวพื้นหลังนะฮะที่มีความสว่างขึ้นฮะแต่ก็ยังคงมีความเป็นกระจกเช่นเดิมครับซึ่งก็ทำให้อ่านตัวหนังสือต่างๆหรือว่าไอคอนต่างๆเนี่ยได้ชัดเจนกว่าเดิมด้วยครับนอกจากนี้ฮะยังเพิ่มในส่วนของ Liquid Glass นะฮะในส่วนของสวิตช์การเปิดปิดด้วยครับจากที่เวอร์ชันก่อนหน้านี้ฮะจะไม่มีการแสดงผล Liquid Glass นะฮะเวลาที่เราเปิดปิดต่างๆครับและ widget ของแบตเตอรี่เองนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนให้เป็นการแสดงผลแบบ Liquid Glass เช่นเดียวกันครับใน beta นี้ฮะได้มีการถอดคำสั่งการตั้งค่าการสลับโหมดกล้องแบบคลาสสิกออกไปครับจากที่ใน beta ก่อนหน้านี้ฮะได้มีการเพิ่มคำสั่งนี้เข้ามาครับซึ่งไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นการถอดออกไปเลยหรือว่าจะมีการนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในป้ายประกาศของโหมดเกมนะฮะได้มีการปรับนำมาใช้แบบเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับจากที่ใน beta ก่อนหน้านี้ฮะได้มีการเปลี่ยนมาใช้อีกแบบนะครับในเมนูแบตเตอรี่ส่วนของการชาร์จนะฮะได้มีการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการตั้งค่าโทรศัพท์นะฮะเหมือนจะมีการถอดคำสั่งการตั้งค่าคัดกรองผู้โทรที่ไม่รู้จักออกไปครับซึ่งยังไม่แน่ชัดนะฮะว่าเป็นเพราะบั๊กหรือเปล่าฮะหรือว่าฟีเจอร์นี้ฮะยังไม่รองรับในประเทศไทยนะครับก็ต้องดูในเวอร์ชันถัดไปนะฮะว่าจะมีการนำกลับมาใช้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงนะฮะก็มีการเปลี่ยนชื่อคำสั่งย้ายผู้โทรที่ไม่รู้จักนะครับไปเป็นผู้โทรไม่รู้จักแทนครับใน Beta 6นะฮะได้มีการแก้บั๊กในส่วนของคีย์บอร์ดภาษาไทยที่หลายคนเจอครับที่จะขึ้นเป็นแป้นพิมพ์สีเข้มแบบนี้จาก Beta 5ครับก็สามารถจะกลับมาเป็นปกติได้เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือการอัปเดตทั้งหมดนะครับของตัว iOS 26 Beta 6 นะครับที่เป็นเวอร์ชันของนักพัฒนาให้ทดสอบนะครับส่วนในเวอร์ชันของ Public Beta นะครับก็น่าจะปล่อยให้อัปเดตในเร็วๆนี้ฮะส่วนใครนะครับที่รออัปเดตตัวเต็มนะครับก็รออีกแค่ประมาณเดือนเดียวเท่านั้นฮะเดี๋ยวเราก็จะได้ใช้ตัว iOS 26 กันแล้วนะครับยังไงนะฮะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องของ PHILIPVERZE ฮะแล้วพบกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ